เคลียร์ข่าวกันนิดนึง
อ่า
ได้ข่าวว่าคุณน่ะเป็นพ่อสื่อกับให้แตงโมกับโตโน่จริงไหมคะ
โอ้โห ผมเป็นพ่อสื่อไม่ใช่เลยครับคือ เดี๋ยวก่อนคือ <laughs> งงข่าวนี้มากเพราะว่าคือเราเพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันครับรู้ข่าวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับข่าวนั้นเหมือนกันว่าแบบว่ามันเกิดข่าวนี้กับพี่ชายของเราอะไรเงี้ยฮะก็รู้พร้อมๆกับข่าวที่เกิดขึ้นครับผม
ไม่ถูกกันเลยเหรอคะ
เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องฉัตรรู้จักกับแตงโมในกองละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นแม่สื่อพ่อสื่อคอยทับทามให้กัน
เราก็สนิทกับโตโน่ด้วยเลย
น้องฉัตรเป็นรู้จักกับพี่ตังโม
ในกองละคร
ในกองละคร
ในกองละครแล้วก็
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โตโน่กับแตงโมรู้จักกัน
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่รู้จักกันเพราะน้องฉัตรกับเราก็สนิทกันอะไรอย่างงี้
ไม่ เกี่ยวแล้วครับไม่เกี่ยวเลยครับผมไม่เกี่ยวเลยครับแล้วก็คือยังถามเลยว่า พี่โน่คุยกับ พี่ตังโมตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบเพิ่งรู้เหมือนกันแบบตกใจเหมือนกันกระทันหันเหมือนกันครับ
จริงๆเรารู้ไหมคะว่าโตโน่กับแตงโมเขาเริ่มรู้จักกันเมื่อไหร่หรือเริ่มรู้จักกันแล้วอะไร
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับก็มารู้ช่วงที่ มีข่าวขึ้นมันคือวันนั้นถ่ายซิทคอมพอดีแล้วก็ในช่วงกลางวันเนี่ยพี่โน่ก็ออกไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็พอกลับมาปุ๊บเนี่ยเห็นข่าวเริ่มมีข่าวใน
ค่ะ
Facebook ต่างๆแล้วก็เฮ้ยพี่โน่ ก็เลยถามพี่โน่ว่าพี่โน่คุยตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยผมก็เขาก็ตอบเรามาเลยครับ
พี่โน่ว่าไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าก็คุยกันก็ตามข่าวครับคุยกันมาแบบเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วอะไรเงี้ยก็พี่ก็เป็นคนแบบตรงๆแล้วก็พอนักข่าวถามอะไรพี่ก็ตอบตามนั้นไปครับ
เราได้บอกไหมว่าแฟนคลับค่อนข้างที่จะแบบโอ
นั่นแหละ
แฟน้ ค่อนข้าง anti หน่อยๆ
แอนตี้กันเยอะ
จริงอะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนคลับพี่โน่คิดยังไงแต่ว่าผมรู้แค่อย่างเดียวว่า พี่โน่เป็นคนดีครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบ มันยังไงอ่ะมันเร็วกันไปหรือเปล่าเลยแต่ว่าผมว่าความจริงใจความดีของพี่โน่ทำให้เขาได้แบบว่าคือหลายๆคนก็คงยังรักเขาเหมือนเดิมอยู่แน่นอนผมเชื่อว่าแฟนคลับคงเข้าใจครับ
แต่เขาไม่ได้ออกอาการเครียดอะไรเลยใช่ไหมกัน
ก็เขาก็ไม่ได้ออกอาการเครียดเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็กังวลนิดหน่อยเรื่องของแบบเฮ้ย มันจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยเขาจะเข้าใจเราไหมนิดหน่อยแค่นั้นครับ
เหมือนเขากลัวแฟนคลับจะไม่เข้าใจเขาด้วยค่ะจ๊ะ
ผมไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจว่าเขากังวลเรื่องแฟนคลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าแสดงว่าโตโน่เองก็แคร์ในความรู้สึกของแฟนคลับคนรอบข้างด้วย
อยู่แล้วครับเป็นใครใครก็แคร์อยู่แล้วครับผมว่าเพราะว่าแฟนคลับก็เป็นคนที่รักเรามาแล้วก็ช่วยเราให้ทำให้เรามีวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแฟนคลับเขาไม่เข้าใจเราหรือว่าเขาจะเลิกรักเราอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย นิดนึงครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงเข้าใจพี่โน่ว่าพี่โน่ทำอะไรอยู่
ถึงกับงงไหมว่าเขาบอกว่าเนี่ยพี่โน่หาเบอร์แตงโมมาได้เพราะว่าผ่านเรากับน้องฉัตรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงครับผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับ
ไม่ได้เป็นพ่อสื่อนะ
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นพ่อสื่อแน่นอนครับ
ยืนยันค่ะ
ครับผม
ถามนิดนึงกับข่าวตรงนี้เรางงแล้วเกิดความซีเรียสไหมคะกลัวคนจะแบบว่า
จับเราโยง
กลัวเข้าใจผิดเลยเพราะว่า คนเขาค่อนข้างจะชอบโตโน่กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลกระทบตรงนี้
กลัวแฟนคลับเข้าใจผิด
ว่าจะมีแฟนคลับ anti เราไปด้วยไหม
<laughs> ไม่กลัวครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำจริงๆครับคือเราก็ คือยังไงอ่ะ คือ ไอคือข่าวเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วก็คือการก็พอกันรู้ปุ๊บเนี่ยแกก็เลยถามแกก็กังวลเหมือนกันว่ามันต้องมีประเด็นนี้เหมือนกันเพราะว่าฉัตรก็แสดงละครเรื่องเดียวกับพี่แตงโมแล้วก็ผมคิดว่ามันต้องมีข่าวที่เกี่ยวกับกันแน่นอนอะไรเงี้ยมันก็มีจริงๆแล้ววันนี้ก็แบบก็ตกใจเหมือนกันที่แบบถามว่ากันเป็นพ่อสื่อ ซึ่งจะบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยครับ
โอเค